สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า มื้อนี้กับตลาดนัดโคกระบือดอนทอยนะคะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ค่ะธันวาหกสามค่ะ จะพารอเบอะจะพาเลาะ เบิ่ง ควายก่อนค่ะ ควายงัวบ่ปานใดมื้อนี้ เพราะว่า ใกล้ปีใหม่ บางคนก็อยู่ฉลองปีใหม่ อยู่บ้านอยู่ช่อง บ่ได้มา บ่ค่อยหลายปานใด ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่ อยู่ฉลองปีใหม่ ลูกหลานลูกเต้ามาบ่ แต่ทางไกล กินเลี้ยงอยู่เฮือนอยู่ซาน ช่วงปีใหม่ยี่สิบแปดเนาะยี่สิบเก้าสามสิบปีใหม่ สามสิบเอ็ดที่หนึ่งที่สอง อีกสองวัน ปีใหม่แล้ว บ่หลายปานใดค่ะมื้อนี้ ประปราย มาปะปราย เล็กน้อย มาเล็กน้อย มาบ่หลาย มีแต่ของอันไทยเซกาบ่นี่ ไทยเซการ ใส่ควายงาม โอ้ตัวนี้ ตัวนี้ของริวบ่ ห้องเท่าไหร่นะ ตัวนะ ตัวนี้ ตัวนี้
บักแสนสองครับแก้มาแล้วบ่
ตัวนี้
ตัวใดตัวนี้บ่ครับ
แม่นค่ะ
แม่ท้องครับอันนี้
แม่ท้อง ห้องอะไรปันไดแม่ท้อง
แม่ท้อง หกสามครับ
หกสิบสาม หกสิบสาม
ล้มลงเรียบร้อยครับ
หืม แม่ท้องนี่หกสิบสาม ห้องหกสิบสามมาสันแม่ท้อง
บ้านบ้าน
สักเดือนละบ้านบ้านบ่
ครับนี่ครับพ่อพันธุ์ควายคอกเดียวครับ
ใส่ คอกเดียว คอกเดียวติ เท่าไหร่นะ
ตัวเทิกครับบ่ครับ
แม่น
ตัวเทิก แปดเจ็ดครับ
แปดสิบเจ็ด ตัวนี้ดิ ตัวนี้แปดสิบเจ็ดติ
ครับบักเทิกครับ
บักเทือกนี่แปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ด
แถว แถวซองบ่คือบ่ แถวซองคือสี่
แปดสิบเจ็ด
นี่แหละมันก็ขึ้นมาอยู่น้ำเจ้าอีก
ฟัน ฟันแท้หนึ่งคู่ครับ
เปลี่ยนไหม ได้หลายหมื่นละ เปลี่ยน ได้หลายหมื่นเปลี่ยนมัน
ตัวเมียนี่ดิ
บ่ได้เทื่อนี้บ่ได้เที่ยวก่อน
ตัวเมีย ห้าเจ็ดครับ
ห้าสิบเจ็ด
เที่ยวนี้สู้ เที่ยวก่อนได้พันเดียว
มีท้องอยู่บ่
เที่ยวนี้สู้โต
ท้องบอกตัวนี้
ได้พันหนึ่ง เที่ยวนี้เด้อ
ห้าสิบเจ็ด
เทื่อนี้สิลุก
ตัวนี้ห้าสิบเจ็ด
ขายกล้วยโค้มน่ะบางทีมันขายขายหัวขันเขาให้ปานนั้นมา
ยืน ยืนอัน
ขายเขาให้ปานนั้นมาสั่นบางทีเก้า
ยืนท่าเนาะ
เบิ่งข้างๆว่าเลย
ตัวนี้สอนไม่รู้บ่
ผม
ฮะ
เปขึ้นก็บ่ง่วง
เท่าไหร่คมนี่
ผมนี่บ่ครับ
แม่น
ผมนี่ เก้าเจ็ดครับ
เก้าสิบเจ็ด ลูกตัวเมีย
โอนมวน
เก้าสิบเจ็ด
โอนมวนน้ำลูกน้ำเต้า
เก้าสิบเจ็ด
ใส่คู่ไม่น่าได้หกหมื่นสี่ แม่ใหญ่
หกสิบเจ็ด ตัวนั้นเด้
ได้ครับ
คมนี่
แม่ลูกนี่บ่ครับ
แม่นค่ะ
แม่ลูกคมเจ็ดเจ็ดครับ
เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ด แม่ลูกคมนี่เจ็ดเจ็ด ตัวผู้ ตัวนี้ลูกผู้เจ็ดเจ็ด
ท้องสี่เดือนครับ
ท้องสี่เดือน โอ้
ท้องพ่อพันธุ์ซีพี
เบอร์โทรในห้อย สนใจทักมาได้ที่เบอร์
ศูนย์หก ศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่
สามสองห้า
สามสองห้า
เก้าห้าแปดเก้า
เก้าห้าแปดเก้า
เราไปเอารถอยู่เฮือนนั่นแต่ว่า
อันเดียว
คมน่ะสิบสามห้าครับ
ตัวไหน
คมนี่ครับ
นี่ใส่ลูกลูกแม่บ่ สิบสามห้า สิบสามนี่แสนสามเลยเนาะ
ครับ
กับห้าพัน
สามหมื่นห้า
สิบสามหมื่นห้าพัน ท้องบ่
ท้องหกเดือนครับ
ท้องหกเดือนว่าสัน
จกได้บายได้
ใบใบมีวะ
ใบบ่มีครับ
ท้องท้องบานบานบ่
ต้องสร้างคือปังเลยครับของ ซี พี ครับพอพัน ซี พี เอามา
บ่ โตบ่
สมตัวครับ
สมโตซีพีพอพัน
พ่อพันธุ์สูงร้อยห้าสิบ
สูงร้อยห้าสิบ
พ่อพันธุ์นะครับ
พอ พอพันนะบ่สูงร้อยห้าสิบ พอพันสูงร้อยห้าสิบอ่ะสันแม่น พอพันสูง ลูกออกมาก็ที่สูงกัน อันนี้ของน้าห้อยหลิวเซกานะคะ อันนี้ที่โซนเซกานะคะ
อย่าเล่าอย่าเล่าให้พ่อ มันเสียเปรียบเลยเพราะว่าขาย
สองพันครับ
เจ็ดหมื่นสอง
ครับผม
ท้องบ่คะ
อืมก็แม่ข้างหน้านี่ก็ราคาเดียวกันนะครับ
บ่คะเจ็ดหมื่นสอง สูงเลยนะตัวนี้ จนเพียงเอื้อกเจ้าเลย
สูงหนาอ่างดี
อ่างนี่ดิ
ท้อง
ท้องบ่
ครับตัวนี้ท้องตัวนี้ท้องว่างตัวนี้
ท้อง ท้องว่าง
นี่ตัวนี้ท้องว่างตัวนี้ท้องมีลูก
ตัวนี้ท้องเนาะ ตัวนี้ท้องว่าง
ครับผม
เจ็ดหมื่นเท่ากัน
ครับแล้วตัวละเจ็ดหมื่นสองห้องไว้
ตัวละเจ็ดหมื่นสอง
ถ้าจะเอาเป็นแม่ลูกก็ได้นะครับ
เอาแม่รู้ก็ได้แม่รู้เท่าไหร่
เก้าหมื่นห้า
เก้าหมื่นห้า
ครับผม
ถ้าแม่รู้ละเก้าหมื่นห้า
ครับผม
สนใจทางมาได้ที่เบอร์
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกห้าหก
หกห้าหก
เก้าเจ็ดแปดเจ็ด
เก้าเจ็ดแปดเจ็ด
ครับผม
น้องห้อยแบงค์ค่ะเซกาค่ะ
นี่แม่คู่นี่ก็แม่ได้นี่
ค่ะใส่
ของน้องแบงค์
ตัวใด นี่บ่ คู่นี้บ่ขี้คู่นี้บ่
เก้าหมื่น
เก้าหมื่นแม่นาง
ครับผมสวย
อืม
งามคู่เลย
งามคู่เลยพุ่นนะเก้าหมื่นมาสั่น สูงนะ สูงนะนี่ พูดเลยเก้าหมื่นนะคะสองตัวนี้
ตัวหนึ่งร้อยตัวหนึ่งนาดีที่ด่างแค่พุ่น
แม่นางแม่นางน้อย แม่สาวน้อย เก้าหมื่น สองตัว พออยากได้ตัวเดียวก็ได้มันบ่
ได้
ได้ อันนี้ก็ของในห้อยแบงค์คือกัน โทรมาที่ศูนย์เก้าแปด หกห้าหก
เก้าเจ็ดแปดเจ็ด
เก้าเจ็ดแปดเจ็ด ที่ในห้อยแบงค์ค่ะ
นี่แม่ไพ่ตัวนี้
ฮะ
นาดีครับตัวนี้ เบิ้งดาก
นาดีนะตัวนี้ตัวนี้นาดีขาใหญ่
เอาดากโซ่ดูหมูแดง
อันนี้ก็ขาใหญ่คือกันนี่ ตัวนั้นเนี่ย
ตัวนี้สี่เจ็ดครับ
ตัวไหนคะ สี่เจ็ด สี่เจ็ด ตัวนี้สี่เจ็ด อันนี้ก็สี่เจ็ดไอ้ตัว เออหมุนแล้ว ตัวเดียวบ่คะนี่
ครับผม
อันนั้นดิ
น้องมันครับ
น้องตัวนี้โอ้น้องนี้เท่าไหร่น้อง
สามหมื่นสองห้าร้อย
สามหมื่นสองห้าร้อยน้องนี่ สามหมื่นสองห้าร้อยน้อง โอ้อันนี้เอ้ยอันนี้น้อง สองตัวนั่นดิ
ตัวนั้นก็ราคาเดียวครับคู่กันนี่นะ หกห้าครับคู่
หกสิบห้า
ตัวใดพวก
หกสิบห้า
ตัวแม่นางนี่บ่
สองตัวหกสิบห้าจันตัวนี้กับตัวนั้น
เอออีพวกว่าเอาสามเพลงเพลง ว่าไปนะไป ขอกำไรนะ
<laughs> เพียงเพลง ตัวเพียงเพลงติ
ไปเออ
ตัวเพียงเพียงบ่ให้เกินติ
ตอนนี้พวกไปเลี้ยง
ปันไปเลี้ยงโหผู้เดียวอ่านเอาละตัวเมีย ตัวเมียอันนี้ก็ของน้าห้อยแบงค์กันค่ะ สนใจก็ทักมาได้นะคะ ที่น้าห้อยแบงค์ค่ะ เบอร์โทรที่บอกไปนั่นแหละค่ะ ผู้เดียวเพิ่นสนใจแล้วผู้เดียวไปแล้ว ตัวละสามหมื่นกว่านะสองตัวหกหมื่นกว่า ไปแล้ว
ห้าหมื่นเจ็ดห้าร้อยขี้ก็ได้
อันนี้บอกขี้ก็ได้
ขี้ก็ได้
โอ้ห้าหมื่นเจ็ดห้าร้อยว่าสัน
แม่แบบคนนอ
ผู้เดียว เพียงแอวเนาะ
ครับเมีย
เพียงแอวได้นี่
แล้วอยู่ไหน
เอออันนี้ก็ของนายห้อยแบงค์คือกันค่ะ ห้าหมื่นเจ็ดห้าร้อยว่าสัน สวัสดีจ้า ขี่ก็ได้เตี้ยเนาะ เตี้ยเหยโอ้ เพิ่นเอาไปแล้วตัวนะโอ้ พอถึกใจกันเอาไปแล้วตัวนะ ตัวนี้หาหมื่นเจ็ดห้าร้อยกับของนายห้อยแบงค์คือกัน เดี๋ยวเตี้ยเตี้ย ควายแคะ โอ้โหยังมานี่มันยังมานี่มันยังมานี่ยังมานี่ หืมหืม โอ้ โอ้ อันนี้สูงเนี่ยอันนี้ไม่แคะอันนี้โอ้ ควายดอน เขายาวอยู่นะเขายาว เขายาวอยู่ อันนี้อนุรักษ์อันนี้อนุรักษ์ละอนุรักษ์เขา เจ้าของเจ้าไปใส่นะบ่เห็น โอ้ อันนี้มันหยัง คือช่องอัน มีอาการ ของเจ้าบ่
บ่ครับ
ของเจ้า
ของผมตัวนี้ บอกไงโฮมมาซื้อแน่นี่
คะ ใส่
นี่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 
เป็นยัง
ควายพอพันน่ะบอกคุณยายโฮมมาซื้อแน่
<laughs> เจ้าขายบ่
ครับ
เท่าไหร่
อยากได้สามสิบเก้า
สามสิบเก้า โอ้ ขอบคุณ
ควายพอพัน
บ่ สามสิบเก้าว่าซั่น
เพิ่นได้เซี่ยวเป็นสจแล้วจักเพิ่นที่อยากซื้อบ่อยากซื้อ
บ่ เพิ่นบ่ว่างเลี้ยงบ่
ยันแมนอยู่มันจังไดบุ
<laughs> สามสิบเก้าว่าซั่นเพิ่นนี่
อืม
สนใจทักมาที่เบอร์
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองสามหก
สองสามหก
ศูนย์หนึ่งสี่สอง
ศูนย์หนึ่งสี่สอง
เออพ่อใหญ่เวิงบ้านบัวโคก
บ้านบัวโคกพ่อใหญ่เวิงบ้านบัวโคก
ตำบลโพมะแข้ง
พ่อมาแข้ง
อำเภอบึงโขงหลง
อำเภอบึงโขงหลง
จังหวัดบึงกาฬ
จังหวัดบึงกาฬ
บ่มีโควิด
บ่มีโควิดแม่นบ่
ครับ
ปลอดภัย
ปลอดภัย
ส่งได้ถึงที่
โอ้ส่งถึงที่ต้องบวกค่ารถไหม
ต้องบวกค่ารถบ่
ถ้ามันไกลมันใกล้
ค่าไกลกิโลละเท่าใดบัดนี้
โอ้ยบ่จักเด้ออันนั้นผม
เพิ่นคิดกิโลเท่าใดค่ารถ
บ่เคยไปไกลๆบ่ได้รถห้าง
รถส่งได้เนาะ ค่ะค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผม
จ้าจ้า
บอกคุณยายโฮมแน่อย่านอนขาขึ้นห้างหลาย
<laughs> โอ้บอกค่ะ
อยู่ทางบุงค้า
บอกให้เพิ่นมาเบิ่งบอกแล้วเพิ่นมาซื้อบอกเลยใด พ่อใหญ่โฮมติ <laughs> ตัวนี้โต เอา ใหญ่ใหญ่
ตัวนี้ ควายพ่อพันธุ์เจ๊
พ่อพันธุ์ใหญ่
ครับ
ห้องเท่าไหร่
แปดหมื่นครับ
แปดหมื่น
ครับ
ห้องแปดหมื่นจ้ะ
ไงเพิ่งจะได้สี่สี่เขาสี่ปี
เขาสี่ปี
ครับ ปีใหม่เนี่ยครบสี่ปี
ห้อง ห้องเท่าไหร่
ห้องแปดหมื่น แปดหมื่น
แปด แปดหมื่น
ห้องแปดหมื่นอันนี้ย้อนจังหน่อย
ย้อนจังหน่อย
ครับเป็นยังไงอยู่นี่มีตัวเดียวนี่แหละครับ
แปดหมื่นจัง
เมื่อนี่หัน มีตัวเดียวตัวนี้
ตัวใหญ่ตัวเดียวในตลาดนี่
อืมตัวนี้เป็นตัวดีพร้อม
สนใจทักมาได้ที่เบอร์ใดนะคะนี่
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่หนึ่งแปดแปดศูนย์หกสี่
สี่หนึ่งแปดแปดศูนย์หกสี่
ครับ
ห้อยอย่างคะ
ห้อยสวนครับซอยสวนนาสิงห์ศรีวิไลบึงกาฬ
ซอยสวนนาสิงห์นาสิงห์นาแสงบ่
ครับนาสิงห์ศรีวิไลบึงกาฬ
สิงห์ศรีวิไลบึงกาฬว่าค่ะ
สนใจติดต่อได้ครับ
เขตติดต่อ สนใจทักมาได้นะคะที่เบอร์ห้อยสิงห์ค่ะ อยู่สิงห์นาสิงห์นาแสงใกล้ๆกันบ่คะ
ครับใกล้กัน
นาสิงห์นาแสงอยู่ทางฮูพุ่นเลยเนาะ
นาสิงห์นาสะแบงนะ
นาสิงห์นาสะแบงค่ะ
นาแสง
นาแสง แปดหมื่นต่อรองได้
คุยได้ครับคุยได้
คุยได้ ใหญ่ๆเนาะเขาเนาะ
ครับใหญ่ครับ
เขานะ
ครับ กล้วยหน้าตาดีพร้อมนะกล้วยหูพร้อม
ค่อยโหบ่
ครับ อยากได้ไปเฮ็ดพ่อพันธุ์บ่
จะเอ
สนใจติดต่อได้เลย
สนใจติดต่อได้ เบอร์โทรให้ไปวางยานะคะ สนใจทักมาได้นะคะ โทรสอบถามต่อรองได้ค่ะ
กล้วยกล้วยนี่มาแต่คอกผู้เฒ่าเลี้ยง
โอ้ผู้เฒ่าเลี้ยง
บ่ ครับผู้เฒ่าเก้าสิบปีเลี้ยง
โห
สองตายาย
ผู้เฒ่าเก้าสิบปีเลี้ยง
ครับกล้วย
เลี้ยง
กล้วยซุ่มอยู่คอกแล้วหั่น มันเราสนเข้าบ่ได้แล้วมีแต่เอาเสือกผูกผูกเขาผูกกันเขาผูกเขามัน
บ่โอ้เพิ่นเลี้ยงหลายบ่คะ โอ้หอยใส มาแล้ว สนใจก็ทักมาได้นะคะที่เบอร์ หาเลาะเบิ่งกันควายบ่หลายแล้วค่ะมื้อนี้ควายน้อยควายไม่เยอะ มาเล็กๆโอ้ควายดอน ของไผ่เนาะ
เพิ่นจะได้คุยข่อยบอกขายเลย ซื้อไหม แปดสิบสามครับ
ตัวใด
นั่นแม่ลูกอันนี้
แปดสิบสาม
ครับของผมนี่
โคมนี่เด้
ผมเพิ่นว่าเก้าสิบใบบ่
เก้าสิบ
ครับของผมนี่มันถือนี่มีแต่ของผมนี่แหละถือ
ของเจ้าแปดสิบสาม
ครับแปดสิบสามนี่แม่ลูกนี่
แปดสิบสาม
ยังบ่ม่านดอกกล้วย
ยันบ่ม่านหรอกติ
แปดสิบสามสักทีละแม่ลูก
เออถามผู้คนมันมาแต่เรือได้เพชรน้องหิง
ผู้ใดส่ง
เพชรน้องหิงทีเดดูดิ ทีเดแลกกันกันเลย ผมซื้อเงิน
โอ้แรกอันนี้บ่ แสดงว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามาฮอดพี่แล้วเว้ย
เมื่อคืนนี่มันของวะมันก็เลยกินยาบ่อิ่ม
ราคาเท่าไหร่บ่ฮะนี่
จะได้แปดสิบสามครับ
โอ้แม่ลูก
แม่น
แปดสิบสาม
ครับ
ลูกตัวเมียบ่
ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมีย แปดสิบสาม สนใจทักมาได้
ครับ
ที่เบอร์
ร้อยสี่สิบแม่มันสูง
สูงร้อยสี่สิบ
ครับ
เบอร์น้าห้อย
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
หกแปดสอง
หกแปดสอง
แปดหกห้าศูนย์ครับ
แปดหกห้าศูนย์
เออ โจ้ของแท้
ห้อยหยัง โจ้ของแท้
เออหรือว่าโจ้สีสงครามหั่นล่ะ
โจ้สีสงคราม
โอ้ยใส่มาแล้วบัด
โจ้สีสงคราม
โจ้หัวแห้งครับบ่ เจ้าหัวแห้งครับบ่
โอ้เอารางวัลที่หนึ่งมาให้พร้อมพอดี
เอาไปลูกพี่มันเสือแดงนี่
ใส่ควายน้อย
ฉันเมาเลยอยากเมาอยู่
เอาควายน้อยมา
เมาเบิด
ฮะใส่ควายน้อย โอ้ควายน้อย เท่าไหร่ควายน้อย คะ อันนี้ก็บ่เห็นเจ้าของเพิ่นบ่เห็น
ได้มาเลยนะพิจารณา
เจ้าของไม่อยู่ ค่ะค่ะ
โอ้ยเถอะ คนชื่อยังบ่ทันได้ซื้อ
ควายก็บ่หลายค่ะนี่ นี่ มื้อนี้บ่คึกคักค่ะโล่งๆสว่างสว่างอยู่มื้อนี้
โอ้บ่ได้เลยครับ ยังแม่มันหลาย ชื่อห้าหมื่นแล้วแม่ลูกเนี่ย
โอ้ซื้อห้าหมื่นจ้ะแม่รู้ แม่รู้นะห้าหมื่น นี่ค่ะห้าหมื่นแม่รู้ห้าหมื่น แม่รู้มีห้าหมื่นติ ซื้อมาแล้วห้าหมื่นนี่ประมาณนี้ค่ะราคา
แม่มันยังยังบัวนะสัน
แม่ยังบ่อ้วนนะครับนะ
แม่ยังบ่อ้วนยังบ่กินหญ้า
เอาสิบห้าก็ซื้อให้อยู่ดอกสุสาน
แม่ยังสามหมื่นห้า ชื่อสี่หมื่นเก้าห้าร้อยนับเอาพอร้อน
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
วัดเพิ่นเฮอ
สี่พันสี่พันบ่ สี่พันบ่นี่ สี่พัน ตัวนี้สี่พันใช่ไหม สี่หมื่น
ไอ้ต่อมกำลังมาแล้วถ่ายอยู่คือบ่มาถ่ายเพิ่นวะ
ใช่
บ่มาถ่ายอยู่น่ะ
อันดอนนี่ดอนนี่บ่ ดอนนี่บ่
แม่มันเอาสองพันห้าไปพอไป
ดอนดอนลูกดำนี่บ่
ดอนลูกดำ
ดอนลูกดำนี่เท่าใดนี่
แม่มันหนุ่มบ่
ดอนลูกดำนี่
บ่เบิดแล้วเนาะคุณยาย
ห้องเท่าใด
เอาสองพันห้า
ดอนลูกดำใช่ค่ะ ดอนลูกดำ
ไอ้ซื้อซื้อว่านี่ห้าพันเด้อขายแล้ว
ดอนลูกดำ
ครับแสนเอ็ดครับ
แสนเอ็ด แสนเอ็ดว่าซั่น
บอลลูนครับ
ลูกบอลลูน
แม่สมไปกล้วยหนองบัว
กล้วยหนองบัว
ครับ แต่ว่ากำลังสมนี้ยังบ่
กำลังสม
ผ่านรอบ
ยังบ่ผ่านรอบ
มั่งเวลาไหน
แสนเอ็ด
ไอ้กูไปห่อเงินไว้
แสนเอ็ด
จ้างมันก็บ่โปงจะห่อเงินไว้นั่น
สองตัวกับลูกลูกดำแม่ดอนลูกดำ
กล้วยสูงแนวเขา
ลูกที่เท่าไหร่ละ
สองครับ
ลูกที่สองสองในท้องอยู่เนาะ
มีหยัง ไปให้
ลูกดอนลูกดำ แม่ดอนลูกดำ
ตู้ตู้สน มันได้ตัวละสี่ร้อยโล
แสนเอ็ดพันแล้ว อันนี้ของอันนะห้อยต้อมนะคะ โทรมาได้ค่ะที่ ศูนย์แปดสี่เจ็ดเก้าเจ็ด สี่สี่เก้าสี่ สี่สี่เก้าสี่อันนี้ห้อยต้อมนะคะ โทรมาคุยกันได้ต่อรองกันได้ที่ในห้อยต้อม ต้อมควายซิ่ง
ตัวนั้นขายแล้วที่ไทย
บอกคะ
เพื่อขายไปเอาไปส่งเมื่อกี้
บอกคะ
ตัวที่เจ้าไทยงวดก่อนแม่ลูกนั่น
บอก
อันนี้จะขายสิบแปดห้าร้อยครับนี่ ขายสิบแปดห้าร้อยตัวนี้เอาไปน้ำเลย
หน้าสวย
หน้าสวย สนใจทักมาได้โทรคุยต่อรองกันได้ที่ในหอยต้อมควายซิ่ง ศูนย์แปดสี่เจ็ดเก้าเจ็ดสี่สี่เก้าสี่ ที่ในหอยต้อมนะคะที่บ้านนาทมอำเภอนาทมจังหวัด นครพนมนาทมนครพนม
เอาไปเดี๋ยวขายลูกมันขนาด
อ้างดี
อ้างดี
พอเช้าช้าที่สอง
ยาวยาวความนะ อ้างดียาว
ก็ได้ดู
ค่ะ
พัฒนาได้
พัฒนาได้สบายติท้องอ่าง
ใส่พ่อไหนได้หมด
ใส่พ่อใดได้เบิดดิเอาพ่อใดมาใส่ได้เบิด อยากได้พ่อแบบใดมาใส่ได้เบิดถ้าแม่แม่แม่พันธุ์ดีนะ
ให้ลูกดีดิเพราะว่ามีเบิ่ง
ตัวนี้บ่เนาะให้ลูกดีโอ้ผู้ใดลูกกับขาใหญ่ๆให้ลูกดีบ่ได้
แม่จะเอาสามสิบเอ็ดห้าร้อย
แม่ดอนแต่ให้ลูกดี
ไอ้ลูกมันผู้ชาย
โอ้ตัวนี้มาแจมแล้วตัวนี้มาแจมแล้ว สนใจก็ทักมาได้นะคะที่นห้อยต้อมค่ะ ไปทางไหน
ป้าไม่ยังมาหลู
ไปทางไหนไปทางไหนไป
เอาจ้าเอาจ้า ไม่ให้กูนะ บ่ได้ครับมันเงินเนี่ยมันหลายเพิ่นให้จะสามหมื่นมันก็ตายคนเลย เอาชี้นะเจ๊งนะเจ๊ง เอาเจ๊ไปหน้าไปเอาไปขายเจ้าซักขายซะก่อน
นี่ท้องอ่างดี สนใจทักมาได้ค่ะที่นห้อยต้อมค่ะ แสนหนึ่ง เจ้าของไม่อยู่ เจ้าของไปแล้ว
หูอยู่นี่
คือสิหูอยู่
หูอยู่
หูอยู่แม่นบ่
หู
เพิ่นฮ้องเท่าใดเนาะ แต่ละตัวนี่
จักเจ้าของก็จักอยู่ไส
เจ้าของอยู่ไส ตัวเมีย ตัวเมียทั้งสองเลย แม่นพอดีวัยรุ่นบ่หรือใด สองปีสามปี เจ้าของบ่อยู่ หูบ่ หู ของพ่อบ่
เออ
โตเท่าใดโตเท่าใดพ่อ
ตัว ตัวนั้น มาเก้าพัน ตัวนี้เจ็ดพัน
ตัวนี้เจ็ดพันตัวนั้นเก้าพัน
โอ้ย เก้าพันก็จะขายถูกแท้
เก้าพันก็สิขายถูกแท้ว่าซั่น
เก้าพันสิจกให้อยู่นี่เก้าพัน
มีมีท้องบ่มีท้องบ่
ฮะ
มีท้องบ่
เออมีมีแหละเด้
มีท้อง
คือตัวเลย
สมบ่คู่โตล่ะ ถมควายบ้านบ่พ่อ ควายบ้านบ่
สามหมื่นเก้าสามหมื่นเจ็ดนะ
สามหมื่นเก้า
ตัวนี้สาม
สาม
สามสิบเก้า
สามหมื่นเก้า
อันนั้นสามสิบเจ็ด
ตัวนั้นสามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ด
สองตัวเป็นทะเล
สองตัวก็เป็นเป็น สามเก้าเจ็ดหมื่นปลายเลย
สองตัวนี่
เออเจ็ดหมื่นหก
เจ็ดหมื่นหกเลยสองตัว สามสิบเก้าก็สามสิบเจ็ดเถอะอันนี้สามสิบเก้านะสามสิบเจ็ด
นั่นแหละ
แต่ว่าหู้ขนาดคุ้ยนี่
หูเลยเนาะปล่อย
โอ้อะไร พอเบอร์โทร
คุ้ยเป็นตีไม่ใช่เป็นบาทไปยัง
เบอร์โทรพอ
ห้ารถซื้อ
เบอร์โทรพอ
ยัดได้สี่ตัวมันเนี่ย
เจ็ดหมื่นหกสองตัวนี่
เจ็ดหมื่นหก
เจ็ดหมื่นหกสองตัวนี่
เดี๋ยวมีมันอยู่ห้าหมื่น
กล้วยนี่หูไปเลี้ยงไปกันลูกไปกัน
หูอยู่ค่อยก็หู
สามสิบเจ็ดกับสามสิบหกโอ้สามสิบเก้า สามสิบเจ็ดกับสามสิบเก้าผู้เดียวหูแล้วพอยกห่างเลย
กันออกลูกก็ไล่กันเลย
โอ้
มีมีลูกทั้งสองคนนี่
เออไม่ลูก
มีลูกว่าฉัน
ยังไงวะคนเอา
โอ้ยกินยาจบว่าจะมี
เพิ่นก็ยังเพิ่นกำลังเบิ่งต่อรองกันเพิ่นเด้
อันเขาก็ยังซื้อตัวละแสน
บอกคะ
เออเดี๋ยวนี้พี่น่ะพี่ต้องพี่น่ะ
บอกคะ สูงขนาดเลย
แสนแสนปลายแล้ว
เรามาขาย
บ่
ดากมีหญ้าของเจ้าคนละ
สองเมตร
เออ
ไม่กลัว
สองเมตรเลยใหญ่แต่ว่าข้างมันใหญ่
ค่ะ
โค้งมันใหญ่
โครงใหญ่
เออโค้งใหญ่
ลูกยังคะ ลูกสายใด
เพิ่นบอกขายอยู่หน้าลูก
สายเบิ่มบ่หรือสายใด ทั้งใหญ่ทั้งสูงนะทั้งยาว คนละข่าวติคนละข่าว คนละโยด คนละอันไซส์ ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอให้ทุกท่านโชคดีปีใหม่นี้นะคะ อาทิตย์หน้าก็เป็นปีใหม่แล้วค่ะ โชคดีทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงรวยๆปังๆค่ะ โชคดีค่ะทุกคน สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า
อันได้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 จักปีแล้วก็อยู่
มันกล้วยมันตัวละสองปีกว่าแล้วก็สายตัวนี้อยากล้างแอน แอนตัวนั้นบ่แอน มันกล้วยมันสมบ่
โอ้ยหลายอย่างเนาะ